ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง ข้อปฏิบัติในการใส่บาตรที่ถูกต้อง ของผู้ที่ชอบทำบุญใส่บาตรว่าควรทำอย่างไรบ้าง สำหรับผู้ที่ชอบทำบุญใส่บาตรอยู่เป็นประจำ บางครั้ง อาจคิดว่าทำถูกต้องตามข้อปฏิบัติหรือเปล่า หรือบางคนก็อาจจะไม่ทราบข้อปฏิบัติที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ วันนี้กระผมจึงนำข้อปฏิบัติในการใส่บาตรมาให้ท่านได้ฟังกันนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ได้บ้าง โดยการนำคำแปลของท่านมหาโอ๊ตมาให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ขั้นตอนการใส่บาตรนั้น มีอยู่6ขั้นตอนดังนี้ 1. ก่อนใส่บาตร ถ้าจักว่าคาถา หรือบริกรรมสิ่งใด ให้จิตเป็นสมาธิ ควรทำเสียแต่เนิ่นๆ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แนะนำให้ภาวนาคาถาเงินล้านก่อนใส่บาตรให้กล่าว3จบ 5จบ 7จบ หรือ9จบก็ได้ ตามกำลังศรัทธา จักช่วยเพิ่มอานิสงส์เพราะจิตเป็นสมาธิ เวลาพระมาบิณฑบาตนั้น อย่าให้ท่านรอนาน ในขณะที่รอ หรือใส่บาตรนั้น ให้ทำจิตในให้เป็นบริสุทธิ์ ไม่ควรที่จะนำเรื่องทุกข์ใจมาโศกในตอนนั้น ในขณะที่รอใส่บาตรนั้น ให้ตั้งใจว่า จะใส่บาตรให้พระสงฆ์สามเณร องค์ใดก็ได้ ไม่จำเพาะเจาะจง องค์ใดองค์หนึ่ง หรือถูกใจใส่องค์นี้ ไม่ใส่องค์นี้ การไม่จำเพาะเจาะจงเรียกว่า สังฆทาน พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่ามีผลมาก และไม่ควรใส่หมวก ผ้ามัดเอว หรือผ้าโพกหัว และไม่ควรถือพระ ถือค้อน หรืออาวุธอื่นๆ ถ้ามีควรวาง หรือเก็บไว้ที่อื่นก่อน บุญที่มีอานิสงส์มาก จิตใจผู้ให้ทานต้องเบิกบาน ยินดีในทานที่ให้ ทั้งก่อน ขณะให้ และหลังให้ ฉะนั้นระหว่างการใส่บาตร ไม่ควรที่จะฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น ควรมีจิตจดจ่อกับทานที่กำลังจักให้ อย่ายืนในจุดที่เหยียบเงาพระสงฆ์ ควรตื่นเช้า ควรเลือกดูแสงอาทิตย์รุ่งอรุณนั้น ฉายไปทางใด เราควรอยู่จุดใด ที่จะไม่เหยียบเงาพระสงฆ์ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนี่อาจเป็นกุศโลบายให้มีสติในการใส่บาตรคงไม่ถึงกับเป็นข้อห้าม หรือกังวลจนเกินไป เดี๋ยวมัวแต่ระวังเงาพระจนไม่เป็นอันใส่บาตรกันพอดี ในขั้นตอนที่สองคือการนิมนต์พระ หลังจากที่เราเตรียมสำรับกับข้าวเรียบร้อยแล้ว เราก็ยืนรอพระที่จะเดินบิณฑบาตผ่านมา การยืนรอพระในขั้นตอนนี้ ควรศึกษาให้ดีเสียก่อนว่า เส้นทางนี้พระเดินผ่านหรือไม่ ไม่ใช่ว่า ไปรอพระบนทางสายเปี่ยวที่ไม่มีพระเดินผ่านคงไม่ได้ใส่บาตรกันพอดี รอสักพัก พอมีพระเดินมาก็นิมนต์ท่าน การนิมนต์ก็ควรใช้คำว่า นิมนต์ครับท่าน แค่นี้พระท่านก็ทราบแล้ว ตอนเป็นพระเคยเดินบิณฑบาตที่ตลาดเขมรโยมนิมนต์ด้วยถ้อยคำอันรื่นหูว่าท่านเจ้าพระคุณเจ้าขานิมนต์เจ้าค่ะมีอีกที่หนึ่งโยมใช้คำว่า นิมนต์เจ้าค่ะพระอาจารย์ การนิมนต์พระควรนิมนต์ด้วยความสำรวมและใช้เสียงดังพอประมาณ โยมบางคนเรียกพระด้วยเสียงอันดัง ทำไมต้องตะคอกด้วย การนิมนต์ควรสังเกตอายุของพระด้วยถ้าอายุน้อยกว่าเรา หรือว่าเยอะกว่าไม่มากก็เรียกว่าหลวงพี่ถ้ามีอายุหน่อยก็เรียกหลวงน้า ถ้าแก่พรรษามากก็เรียกหลวงตา หรือนอกจากนี้ก็อาจจะเรียกหลวงอาหลวงลุงหลวงปู่ แล้วแต่จะจัดลำดับญาติอย่างฉันปีนี้อายุ23ปี หน้าตาค่อนข้างเด็ก แต่เคยมีโยมใช้คำว่า นิมนต์ค่ะหลวงลุง ทำเอาเสียเซลล์จนอยากสึกออกไปทำบอดี้เฟสโยมบางคนคงเขินอายพระเนื่องจากไม่ค่อยได้ใส่บาตรเท่าไหร่เวลาพระเดินมาก็ยื่นมือออกมาทำท่ากวักๆทำเหมือนพระเป็นรถเมล์โดยมหาโอ๊ตท่านเล่าว่าอันนี้ก็เคยถูกเรียกว่าหลวงพ่อและหลวงลุงอยู่เหมือนกัน ฉันยังไม่แก่ ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าสอนให้ก้มหน้าก้มตาเดิน ทอดสายตาลงในช่วงหนึ่ง สำรวมอินทรีย์ไว้ ไม่สอดสายสายตาทำท่าเหมือนหาอาหารหลังจากนิมนต์พระ ก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่3คือการจบ อันนี้ไม่ได้หมายความว่า เรื่องจบแล้วนะ การจบหมายถึง การเอามาทูลไว้ที่หัวแล้วอธิษฐาน การจบควรใช้เวลาอธิษฐานที่พองาม ไม่ต้องอธิษฐานนานจนเกินไป เคยมีโยมนิมนต์ไปรับบาตรเราก็เดินไปเปิดฝาบาตรรอรับโยมก็จบอยู่ ขอบอกว่านานมาก นานจนรู้สึกได้ นานจนอดคิดไม่ได้ว่าโยมขออะไรเรานะ และในขั้นตอนที่สี่ คือการถอดรองเท้ายืนเท้าเปล่า จริงๆแล้ว จุดประสงค์ของการถอดรองเท้า คือเป็นการให้ความเคารพพระสงฆ์ โดยการไม่ยืนสูงกว่าท่าน เพราะเวลาพระสงฆ์บิณฑบาตจะเดินเท้าเปล่าแต่มีญาติโยมบางคนไม่เข้าใจ เกี่ยวกับการถอดรองเท้าซึ่งมีหลายประเภทเหมือนกัน เช่นบางคนถอดรองเท้าอย่างเรียบร้อยแต่ยืนบนรองเท้า สูงกว่าเดิมอีกบางคนถอดรองเท้าและยืนบนพื้นจริง แต่ว่าตัวเองยืนอยู่บนฟุตบาทพระยืนอยู่บนถนนซะงั้น หนักกว่าเดิมอีก เคยมีเรื่องเล่าว่ามีโยมคนหนึ่งยืนใส่บาตรพระ พระเห็นว่าโยมใส่รองเท้า เลยแนะนำโยมไปว่าโยม อาตมาว่าโยมควรถอดรองเท้าใส่บาตรนะ โยมมีสีหน้าตกใจ เลยตอบพระไปว่า จะดีหรอคะ พระบอกไม่เป็นไรหรอกโยมโยมก็จัดแจงถอดรองเท้า ยกขึ้นมาพร้อมกับถามพระว่า จะให้ใส่ข้างเดียว หรือว่าสองข้างเลยคะ บ้าไปแล้วสีกา ท่านหมายถึงถอดรองเท้าเวลาใส่บาตรไม่ใช่ถอดรองเท้าเอามาใส่ในบาตร อันนี้เป็นเรื่องที่หลวงน้าท่านหนึ่งเล่าให้ฟังระหว่างฉันเพลเป็นเรื่องขำขันขณะฉันเพลพอถอดรองเท้าเสร็จก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปคือ ขั้นตอนที่ห้า คือการใส่บาตรอันนี้ถือเป็นจุดสำคัญของการใส่บาตรเลยตามธรรมเนียมแล้วควรใส่ข้าวในบาตรก่อน หากพระท่านมีย่าม กับข้าวให้ใส่ในย่าม ดอกไม้ธูปเทียนปัจจัย ให้ใส่สุดท้าย สีกาให้วางบนฝาบาตรผู้ชายให้วางบนมือเลยก็ได้ สิ่งสำคัญที่ทุกคนมองข้ามก็คือ ควรดูของที่นำมาใส่บาตรนั้นเสียหรือเปล่า บางคนมีเจตนาอยากทำบุญดี แต่ดันไปซื้อของเสียมาใส่บาตร พระฉันไปเข้าห้องน้ำไป พวกร้านค้าก็จริงๆบางครั้งก็เอาของค้างคืนมาขายเพื่อเอากำไร โดยไม่สนพระสนเจ้า เห็นแก่ตัว หากินกับพระ ก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวทำบุญจะเป็นบาปเปล่าๆ โยมควรพิจารณาดู แค่เท่าที่ทำได้ครับ อย่าให้ถึงกับขอแม่ค้าชิม เดี๋ยวพอถูกด่าไล่หลัง จิตจักเศร้าหมองเปล่าๆ ถ้าใส่บาตรไปแล้ว ไม่ควรเป็นกังวลนะครับ วัตถุทานไม่ปราณีต หากไม่ประกอบด้วยเจตนา จะมีผลน้อย นอกจากนี้ ของที่นำมาใส่ ถ้าเพิ่งปรุงสุกเสร็จ ควรดูด้วยว่ามันร้อนมากหรือเปล่า เพราะเคยมีโยมนำแกงร้อนๆมาใส่บาตร บาตรเกือบหล่น ทั้งนี้เพราะบาตรทำจากโลหะ นำความร้อนได้ดี ปริมาณไม่ควรมากจนเกินไป เพราะเคยมีโยมใส่บาตรด้วยกล้วยสามหวี หากเป็นกล้วยเล็บมือนาง กล้วยไข่ อาตมาไม่ว่า แต่นี่ใส่กล้วยหอม อันนี้เกิดกับตัวเองจริงๆ คิดดูว่ากล้วยหอมสามหวี อยู่ในบาตรหนักมากนะโยม จนอยากจะบอกโยมว่า โยม อาตมาไม่ใช่ช้าง การใส่ก็ควรใส่ในบาตรด้วยอาการสำรวม แล้วบรรจงนำของที่เตรียมมาใส่บาตรใส่ตามลำดับจนหมด อันนี้เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วย โยมผู้หญิงบางคน กลัวโดนพระ จัดถุงกับข้าวพอถึงแค่ปากบาตร ก็ปล่อยลงมาดังตุ๊บ วางดีๆก็ได้ ขณะที่กำลังหย่อนอาหารใส่บาตรนั้น ไม่ควรพูด หรือชวนพระคุยในเรื่องอื่น ให้ตั้งใจใส่บาตรจนสำเร็จ เว้นเสียแต่ใส่บาตรสำเร็จแล้ว พระสงฆ์จะพูดอะไรก็ฟังท่าน หรือเราอยากพูดเรื่องอะไรก็ได้ แต่ต้องให้เป็นประโยชน์ และมาถึงขั้นตอนสุดท้าย คือการรับพร หลังจากใส่บาตรเสร็จ พระสงฆ์ส่วนมากก็จะให้พร เราเป็นญาติโยม ก็ประนมมือรับพรกันตามระเบียบ โดยอาจยืนหรือนั่งยองๆก็ได้ ก้มหัวแต่พองาม เคยมีโยมยืนประนมมือ แต่ก้มหน้าลงมาแทบชนพระ ห่างจากหน้าพระประมาณคืบเดียว คือไม่ต้องใกล้ศาสนาขนาดนี้ก็ได้นะโยม ตอนนั้นให้พรเบาๆ เพราะไม่มั่นใจเรื่องกินปาก ถ้าเป็นโยมผู้หญิงก็ให้นั่งเรียบร้อย ในท่าที่เหมาะสม ระหว่างนี้ก็อุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่รัก เจ้ากรรมนายเวรและอื่นๆ ก็ว่ากันไป การให้พรขณะบิณฑบาตของพระสงฆ์ ตามกฎมหาเถรสมาคม กำหนดให้ไม่ต้องให้พร หรือถ้าต้องการให้ ก็ให้ให้ในใจ เพราะการยืนให้พรดูไม่เรียบร้อยและหลังฉันข้าวฉันเพล พระก็ต้องให้พรรวมยอดอยู่แล้วฉะนั้นหากพบพระที่ไม่ให้พรไม่ต้องเสียใจนะครับ พระท่านทำตามกฎมหาเถรสมาคมอย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้ว สำหรับมหาโอษนั้นก็ตามใจญาติโยมจากมีให้เลย โยมบางคนก็รอเก้อ เสียกำลังใจ เลยใช้วิธีสังเกตอาการถ้าโยมทรุดตัวลงนั่ง หรือยืนรอรับพรก็ให้พรแต่สั้นๆบางที่สถานที่ไม่เอื้ออำนวยในการให้พร ก็ผ่านไปเลย หรือให้แบบสั้นๆอายุวันโนสุขังพะลังแต่บางที่ร้านค้าเตรียมที่กรวดน้ำไว้ให้ญาติโยมเลยอันนี้ก็ต้องยะถาสัพพีเต็มสูตร ความจริงแล้วการกรวดน้ำ หรืออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับกรวดแห้งก็ได้นะครับไม่ต้องใช้น้ำ แบบสั้นที่สุดก็ อิทังเม ญาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข การโมทนาบุญของญาติเรา ความจริงแล้ว สำเร็จในเวลาไม่ถึง1 วินาที พอเราคิดจักทำบุญญาติเราที่เขาต้องการบุญจากเรา เขาจักมารอโมทนาแล้ว แค่คิดว่าอุทิศบุญให้ เขาก็ได้รับแล้วไม่ต้องสาธยายให้เยินเยอะที่เขาให้ว่ายาวๆเป็นเพียงกุศโลบายในการฝึกทำสมาธิ ถ้าชีวิตไม่เร่งรีบจากอุทิศให้ยาวสักแค่ไหนก็ย่อมได้ เข้าฌานอุทิศส่วนกุศลได้ยิ่งดี เข้าได้รับเต็มๆ แต่ถ้าเวลาเร่งรัดอุทิศแป๊บเดียวก็ได้ผลเสมอกันแบบยาวๆก็มีตัวอย่างแบบหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คืออุทิศให้ครบทุกประการ ไม่เยินเยอะเกินไปดังนี้ อิทังปุญญะพะลัง ผลบุญที่ใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในครั้งนี้ ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนา และจงอโหสิกรรมซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นให้แก่ข้าพเจ้า ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน และขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลายและพญายมราช ได้โปรดโมทนา และขอได้โปรดเมตตาเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิเป็นญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนา พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ การบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ จงเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด เรื่องการให้พร พระเก่าๆไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เพราะทำตามความเคยชิน หรือทำตามที่ญาติโยมต้องการ ดังนั้น หากอยากทำให้ถูก ญาติโยมต้องเป็นคนบอกพระว่า ไม่ขอรับพร ช่วยบอกกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพระบางรูปที่ให้พรยาวยืดจนไม่น่าดู และที่คนเข้าใจผิดกันเยอะ การแผ่เมตตากับการอุทิศส่วนกุศลเป็นคนละอย่างกันนะครับ แผ่เมตตาคือการแผ่ความเป็นมิตรออกไป การอุทิศส่วนกุศล คือการส่งผลบุญให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว การใส่บาตรที่อยากแนะนำก็มีประมาณนี้ ขั้นตอนการทำบุญง่ายๆ ตื่นเช้ามาใส่บาตรกันเถอะครับ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ